หนีกันหมดเลย อยู่ปีอะไรกันแล้วครับ ปีหนึ่งอ๋อปีปีหนึ่งเลยนะ
เธอเคยทำท่านี้เปล่า
ความสุขมากจริงอะ
record ก็ไม่ได้ record เอ้าเหรอ
ได้คิวแล้วพี่ตาย สั่งอาหารคือต้องสแกนเอานะ
อืม
เขามีตั้งแต่สุกี้แห้งสุกี้น้ำแล้วก็สุกี้ราดข้าว ถ้ามาที่เนี่ยแนะนำให้กินสุกี้แห้ง
สุกี้แห้ง
แล้วก็ที่นี่
ใช่
เธอเคยทำท่านี้เปล่านี่
มีสุกี้แห้งหมู สุกี้แห้งเนื้อ สุกี้แห้งไก่
ท่านั้นท่าไหนนะหลังล่างเหรอ
แล้วก็มีสุกี้แห้งรวมมิตร
อืม
อืม
หนูก็เลยสั่ง
ขาทั้งขาเลย
หมูมาหนึ่งเนื้อมาหนึ่ง ตอนแรกที่น้องบอกว่าจะมากินสุกี้ในหัวเราคิดเหมือนกันเลยแบบ
ลองมาทำดิแล้วเธอจะรู้ว่ามันตึงตรงไหน
เป็นหม้อ
เป็นหม้ออะ
สุกี้แบบเนี้ย มันขายในร้านอาหารตามสั่งเลย แต่อันนี้เขาขาย
ไม่แต่ถ้าเขาทำถ้าเราพูดว่าสุกี้กระทะร้อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราจะนึกถึงสุกี้แบบสุกี้อย่างเงี้ย
หลัง
ได้ทั้งขาเลย
มันหลอก
ขาหลัง
เออ
ไม่ไม่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยลงไป
พี่ข้างๆคือกินเป็นเหมือน
เนี่ยแล้วก็ทำท่านี้
สุกี้แห้งที่ใส่น้ำจิ้มเยอะมาก
อืม
เป็นเหมือนสุกี้น้ำเลยอ่ะ
เนี่ยตรงเนี้ยมันได้ตรงนี้เลยเนี่ยได้ลงมาเลย
โอเค
I saw you like you doubled the shot, right?
อีเปิล
Yeah.
โคตรอร่อย
โคตรอร่อย
เออโคตรอร่อยนะ
พี่ชาวต่างชาติตะกี้นี้เป็นคนอเมริกา
อืม
เขาบอกว่าเขาใช้ชีวิตอยู่ที่เชียงใหม่
เขา
ลูกสาวเขาเรียนมชลูกสาวหน้าตาน่ารักมาก
อืม
อืม แต่เหมือนไม่อยากให้พ่อคุยกับเขาสัก
เนี่ย ทำท่านี้
เหมือนเหมือนที่เธอพูดเมื่อกี้คือ
เท่าไหร่ เหมือนเหมือนพูดนะ
เป๊ะ
ทำได้ละอยากจะเรียนที่นี่หยุดพูดสักทีได้ไหมหยุดพูดสักทีได้ไหม
คุณชอบ
น่ารัก
ได้ไหมล่ะ
เนี่ย
พ่อหันมาบอกเขาเขาบอกว่าที่นี่แบบ
แบบเอื้อมพ่ออะ
ดี
โคตรอร่อย
โคตรอร่อย เขาบอกซอสอันเนี้ยเขาใส่สองถ้วยอ่ะ
ใส่ด้วยเหรอ โอ้โหใหญ่ไปปะเอาดีๆ อันดับที่หนึ่งเวลาเห็นเลยและช็อกที่สุดคือผัก
ผัก มันเหมือนแบบลงปุ๊บขึ้นเลยแล้ว
แค่พอให้มันเจอความร้อนแบบสะดุ้งสะดุ้งอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เจอความร้อนด้วยพี่ว่า มันมาเจอความร้อนในถ้วย
อ่าไฟแรงแป๊บเดียวเลยอะ
อ่า แป๊บเดียว เขาได้
อือหือ
บอกเอาไว้
ผักก่อนผักอืม
กรอบเลยไหม
อือหือวุ้นเส้นคือเหนียวมากแล้วผักคือแบบกรอบอ่ะอ่ะพี่ก็กินผักอย่างเดียวหรอเลย
ขอลอง
หนูสามารถกินมังสวิรัติได้อ่ะอ่ะหนูพูดเลย
อืมกรอบมาก
ดี ผักไม่ยมไม่เหนื่อย
สุกี้ช้างเผือกเนี่ย เขาเข้าใจถึงอุณหภูมิความสุขของผักได้ดี
โอ้ยเหี้ย บทของอะไรวะ
ไม่เอา
มีปัญหาเส้นเ
ต้องเข้าใจว่าเชฟเลยนะ เขาต้องเข้าใจว่าผักมันควรสุกเท่าไหร่ ถึงจะทำออกมาได้ดี มันสุกแต่ยังกรอบอยู่เฮ้ยมันเป็นเหมือนนั้นจริง
อันเนี้ยสุกแต่กรอบจริง
ๆมันจริงปะล่ะ
จริง
อืม
นี่นะ
ฉันอยากไปซื้อดัมเบลอะพรุ่งนี้ไปซื้อกันไหม
อะไรอะเนี่ย
อือหือ
ฉันอยากไปไอ้
เฮ้ยแต่ตะกี้ชิมผักคือดีมากนะ
ดีคอตแลนด์
ผักมันดีน้ำจิ้มดี
อ๋อ เออ
ดีแคทอน
หมูดี
ขอชิมผักพร้อมวุ้นเส้น
อ๋อ
พร้อมยัง
น้ำเส้นคือเหนียวแบบ
อืม
อาบน้ำค่ะ
อืม
เหมือนวุ้นเส้นเขาแบบสั่งทำพิเศษ
อาบน้ำจากแอร์
น้ำเส้นแบบเหนียวเหนียวเลยอ่ะพี่นายหนูบอกไม่เละ
ไม่ใส่หัวล่ะ
เป็นหนูนะหนูสั่ง หนูสั่งเพิ่มท็อปปิ้งว่ะ หนูจะเพิ่มท็อปปิ้ง.